สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องครูวี Phonics นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP 1/2 ฝึกออกเสียงพยัญชนะ J ถึง R นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรทัดแรกเลยฮะ เป็น alphabet alphabet ก็คืออักษรฮะ มีตั้งแต่ตัว J ถึงตัว R แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือออกเสียงพยัญชนะ 3 ครั้งพร้อมกัน แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นพยัญชนะนี้แทนเสียงอะไรนะครับ ก็ออกเสียงพร้อมกัน 3 ครั้งนะครับ แล้วช่องที่ 3 ก็เป็นช่อง words นะครับ ก็ออกเสียงพร้อมกัน 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาดูตัวแรกนะฮะ J J J คราวนี้อักษร J แทนเสียง J นะครับ ก็เหมือนสระเอ จอจานออ่างสระอะ เจนะเจอไปเจอไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเส้นเสียงสั่นนะ J J J ครับ ออกเสียงตามนะฮะ J J J ต่อไปมาช่อง words นะครับ J jar J jar J jar ตัวนี้ความหมายก็คือโอ่งนะครับ นักเรียน บรรทัดต่อมานะฮะ มาดูตัว K นะครับ ออกเสียงพยัญชนะพร้อมกัน 3 ครั้งนะฮะ K K K ครับ แล้วพยัญชนะนี้แทนเสียงด้วย K นะครับ เรามาออกเสียงพร้อมกันนะฮะ K K K 3 ครั้งนะครับ ต่อไปมาช่อง word นะฮะ K kite K kite K kite บรรทัดต่อมาเป็นตัว L นะฮะ ออกเสียงพร้อมกันนะครับ L L L แล้วมาดูช่องสีเขียวนะฮะ ช่องนี้ตัว L เนี่ยก็ออกเสียงเหมือนเราออกเสียงพยัญชนะนะฮะ ก็เป็น L L L แล้วมาดูช่องคำศัพท์นะฮะ leaf leaf ที่แปลว่าใบไม้นะฮะ L L L leaf L leaf L leaf คราวนี้มาดูตัวถัดมานะ เป็นตัว M นะ M ตัวนี้ออกเสียงพร้อมกันนะครับ M M M ตัวนี้ครูแนะนำหน่อยนะครับ เมื่อออกเสียงตัว M เราต้องให้ลมมันออกทางจมูกนะฮะ M M M นะครับ M M M นะฮะให้ลมออกทางจมูกนะฮะ แล้วก็ปิดปากไว้นะฮะ อ่ะ ลองมาออกเสียงดูนะฮะ M M M นะฮะ คราวนี้ช่อง Phonics นะครับ สีเขียวนะฮะ ตัว M นี้แทนเสียงด้วย M M เหมือนออกเสียงพยัญชนะนะครับ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะครับ M M M โอเค ต่อไปมาดูช่อง words นะครับ words ก็มีคำว่า milk milk นะฮะ สังเกตให้ดีๆนะ เราจะต้องออกเสียงก่อนนะฮะ Milk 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 ครับ ลองฝึกนะครับ 3 ครั้ง คราวนี้มาดูตัว N พยัญชนะตัว N ออกเสียงยังไงนะครับ ก็เหมือนเราออกตัว M เมื่อกี้เลย แต่ว่าตัวนี้เป็น N N นะฮะ ตัวนี้ก็ให้เสียงออกทางจมูกเหมือนกันนะฮะ N N N นักเรียนออกเสียงดูนะครับ N N N ครับ เสียงออกทางจมูกนะครับ คราวนี้มาดูช่องสีเขียวนะฮะ ตัว N เนี่ยแทนเสียงด้วย N เหมือนกันนะฮะ N N N นะฮะ มาดูช่องคำศัพท์นะครับคำว่า nine ที่แปลว่า 9 นะครับ nine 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 สังเกตนะครับเราจะออกเสียง n นำหน้านะครับ nine แล้วก็ปิดด้วย n ตัวคือเสียงต้องออกทางจมูกนะครับอ่ะครูวีจะทำให้ดูอีกครั้งนะฮะ nine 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 เวลาเราออกเสียงภาษาไทยนะคำว่า nine เราจะไม่มีเสียงออกทางจมูกนะฮะถ้าใครออกเสียงว่า nine อย่างเงี้ยไม่ใช่ละ มันไม่ใช่แปลว่า 9 แล้วฮะมันเป็นภาษาไทยนะฮะภาษาอังกฤษต้อง nine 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 เห็นไหมฮะเราจะได้ยินเสียงที่ออกทางจมูกคือหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ะถัดมานะฮะเป็นตัวพยัญชนะตัว O อันนี้ก็พูดถึงทั้งหมดแล้วฮะการออกเสียงมันจะต้องมีการวางปากวางลิ้น มุมฝีปากอะไรยังไง คือเดี๋ยวเราค่อยเรียนกันทีหลังใน EP ต่อไป EP ที่สอนสระนะ ตัวนี้ก็ออกเสียงเหมือนสระโอนะคือถ้าเป็นสระโอใครที่เคยเรียน Phonics มาแล้วก็จะรู้ว่าต้องมีการแบบว่าขยับปากไปสองตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกคือออกเสียง O คือทำปากกลมๆก่อนใช่ไหมฮะ แล้วคราวนี้ก็ยื่นไปนะ O O ยื่นไปเป็นสระอุนะครับ ผสมกันนะฮะ แต่จริงๆเป็นสระเดียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนในเรื่องของสระ แต่อันนี้ออกเสียงเหมือนสระโอเลยนะฮะ คือวางปากก็เหมือนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียง 3 ครั้งนะครับ O O O จะมีตัวอุปิดท้ายนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ O O O นะพอเราเห็นมุมปากการออกเสียงสระโอ แล้วเราจะรู้เลยอ๋อมันสตาร์ทที่ทำปากกลมๆก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ยื่นใช่ไหมฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเรียนกันทีหลังนะฮะ แต่ให้รู้ว่าตัว O เนี่ยออกเสียงประมาณนี้นะครับมาดูช่องสีเขียวนะครับ ช่องสีเขียวถัดมา ตัว O เนี่ยแทนเสียง O นะครับ แทนเสียง O ในคำว่า go นะครับ ที่แปลว่าไปนะฮะอ่ะลองฝึกดูนะฮะสามครั้ง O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  คราวนี้มาดูในช่องคำศัพท์นะครับ เราออกเสียงพร้อมกันนะฮะ3ครั้ง O go O go O go ถ้าครูวีออกไม่ถึง3ครั้งหรือออกเกินก็ไม่เป็นไรนะฮะนักเรียนก็ลองฝึกไป3ครั้ง ครับบรรทัดถัดมานะฮะ P ตัว P ตัว P นะครับ ตัว P นี้ ออกเสียงเวลาเป็นพยัญชนะแล้วก็แค่พอพานสระอีนะฮะ P P P คือ ริมฝีปากบนล่างชิดกันแล้วก็ ดันลมออกมาจากข้างในพร้อมเปิดปากนะฮะแล้วก็แยกมุมฝีปากออกด้านข้างนะ P P นะครับ อันนี้จะมีตัว P กับสระ E ใช่ไหมครับมารวมกันก็เป็น P E P P E P นะครับ ลองมาฝึก3ครั้งนะฮะ P P P คราวนี้มาดูช่องสีเขียวนะฮะ พยัญชนะตัว P แทนเสียง P ส่วนใหญ่ก็จะแทนเสียง P นะครับ มาดูคำว่าคำศัพท์นะฮะคำว่า pink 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 อันนะ pink แปลว่าสีชมพูนะฮะอ่ะเรามาออกเสียงนะครับ P pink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  เห็นไหมฮะเราจะมี ลมออกมาพอเราออกเสียง p p p นะฮะ เวลาสังเกตง่ายๆนักเรียนเอากระดาษทิชชู่ แปะตรง จมูกนะฮะแล้วเราออกเสียง p เราจะเห็นว่ากระดาษทิชชู่จะปลิวเพราะว่ามันมีลมกระแทกออกมานะครับ pink คำบรรทัดถัดมาตัว Q Q นะครับ ตัว Q ออกเสียงก็คอควายสลิวอแหวนนะฮะภาษาไทย Q นะฮะ ออกเสียงพร้อมกันนะครับ Q Q Q มาดูช่องสีเขียวนะครับ ตัว Q ตัวนี้ จะแทนเสียง เหมือนแบบมี2ตัวนะครับตัว K กับตัว W รวมกันก็เป็นขว ขว นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนตัว W ทีหลังว่าออกปากยังไงนะครับ วางมุมฝีปากยังไง วางลิ้นยังไง ปากยื่นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกัน แต่ตอนนี้ให้ออกเสียงเป็นแบบว่าผสมไปก่อนนะ K กับตัว W นะฮะก็เป็นขวขวขวตัวนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ก็ให้เดาๆไว้ว่าออกประมาณนี้นะฮะขวไม่ใช่เคนะฮะมีตัว w เข้ามาด้วยก็เป็นขวขวนะครับ อย่างเช่นคำว่า queen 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 ที่แปลว่าพระราชินีนะฮะคราวนี้ลองมาฝึกออกเสียงนะครับขว queen ขว queen ขว queen ตัวนี้เมื่อกี้เราเรียนตัว n ตัว n ไปใช่ไหมฮะตัวนี้คำว่า queen เห็นไหมฮะ ต้องมี n เสียงออกทางจมูกนะฮะ queen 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 นะครับ ครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะฮะ อักษรตัวสุดท้ายเป็นตัว R R เราไม่ได้ออกเสียงว่า R เฉยๆนะฮะ ไม่ใช่ออ่างสระ R เฉยๆนะฮะ ต้องมีตัวรอเรือมาอีกทีนะฮะ คือตัว R มันอยู่ที่การวางปากวางลิ้นนะฮะ มันถึงจะออกเสียง R R R นะ R R เดี๋ยวครูวีจะสอนออกเสียง R ทีหลังนะครับ อันนี้ให้จำคร่าวๆว่าต้องออกเสียงว่า R R เหมือนมีเออปิดท้าย คือมี R กับเอรวมกันก็เป็น R R นะครับลองออกเสียงพร้อมกัน 3 ครั้งนะครับ R R R ครับ อันนี้ก็ฝึกดูนะฮะ ประมาณนี้อ่ะมาดูช่องสีเขียวนะฮะ ตัวอักษร R ให้เสียง R R R ก็เหมือนรอสระเอรอเรือออ่างสระอะ R นะฮะ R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  ครับ ลองออกเสียงสามครั้งแล้วนะฮะ ลองออกเสียงดู R R R ครับ มาดูช่องสุดท้ายนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ ring ที่แปลว่าแหวนนะฮะ R R ให้นักเรียนออกเสียง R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  นำก่อนนะฮะ R ring R ring R ring โอเคนะครับ ครูวีก็ออกเสียงให้ทุกคนฟังดูแล้วก็ลองไปฝึกดูนะครับ EP นี้ครูวีก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้า ยังไงก็ไปฝึกนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ ในช่องนะครับ คุณวียินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย